โอเค อันนี้เราก็ไปซื้อ ปลานิลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปล่อยกัน ในที่ตรงนี้ ขอแกะก่อน นี่ เก็บมีดกันนะ ไม่ต้องได้ใช้ละ ตอนเย็นกำลังสวยเลยครับนี่ปลานิล ของเรา เราโฟกัสกดโฟกัสที่ตัวมัน100 บาทมีทั้งหมด20 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย ลงสู่ตรงนี้ธรรมชาติแล้วเดี๋ยว วันข้างหน้าเรามาดูกัน นะครับว่ามันจะขยายพันธุ์ได้เยอะไหม ปล่อยเลยนะ ปล่อยนะ เอ้ยอยู่มา อ่ะ นะครับ ปลานิล เรียบร้อย หายไปไหนแล้วไม่รู้ ลงไปแล้ว ไอ้นี่มีอยู่ตัวหนึ่งลงมาซูม งงไปไม่ถูกแล้วไปแล้ว โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศริมบ่อนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีต้นข้าวนะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีต้นหญ้าแห้วหมูด้วยนะครับที่ขึ้นมาแซมระหว่าง ต้นข้าวนะครับที่ทางผมเนี่ยได้โรยไปรอบๆขอบบ่อนะครับตอนนี้น้ำก็ได้ขึ้นมานะครับจนเกือบเต็มแล้วนะครับเลยขอบบ่อมานิดนึงนะครับซึ่งตรงเนี้ย เรื่องของหญ้าหรือว่าเรื่องของข้าวเนี่ยเขาชอบครับชอบน้ำแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับก็มีปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะครับคอยขึ้นมานะครับ คอยขึ้นมา บนน้ำนะครับก็ถ้าเรานับจากสายตาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะเลยก็เกือบ100 กว่าตัวนะครับอันนี้ก็น้ำใสแล้ว บรรยากาศ ก็ยามเย็นนะครับลมพัด นะครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เข้าหน้าร้อนกันแล้วนะครับ เรามาเจอไข่นกตีนเทียนนะครับในระหว่างที่เราเดินตามร่องสวนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆนะครับที่เข้ามาอยู่อาศัยในที่ของเรา นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา มาดูบรรยากาศรอบๆกัน ต้นไม้เริ่มโตแล้วนะครับ